สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เจ้าสาวสวยมาก พระเอกหนุ่ม จูงมือแฟนสาวนอกวงการเข้าวิวาห์แล้ว สละโสดเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวอีกคนแล้ว สำหรับนักแสดงหนุ่มอั๋น อัครพรรฒ บุญนาค ที่ล่าสุดทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นบรรยากาศเรียบง่ายและอบอุ่นมาก โดยเจ้าบ่าวป้ายแดงได้โพสต์ภาพบรรยากาศในงาน พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งว่า ขอบคุณทุกอย่างบนโลก ที่ทำให้อั๋นกับขิงได้เจอทุกคนในวันนี้ ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีอั๋นกับขิง พร้อมกล่าวขอบคุณแขกทุกคนที่มาร่วมงาน และขออภัย หากดูแลไม่ทั่วถึง โดยฝากเจอกันอีกครั้งในงานแต่งที่กรุงเทพมหานคร ทางทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ งานนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวหล่อสวยทั้งคู่เลยค่ะ ทุกคนต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดี เจ้าบ่าวเจ้าสาว เป็นภาพที่ดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ